And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องbomzaghi review นะครับคลิปนี้เรามารีวิว ไอ ดี จากทางบ้านกันดีกว่านะครับผมคุณเต้บอกว่าผมก็เล่น ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับลองดูหน่อยพี่ว่าความคืบหน้าเป็นยังไงนะฮะคุณเต้ในล่าสุดก็เข้ารอบรองชนะเลิศ บี ซี แอล ซีซั่นสองร้อยสิบ ด้วยนะครับผมเข้าไปลุ้นแชมป์เหมือนกันนะครับเนี่ยแชมป์ก็เล่น ไอ ดี สายไก่เหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าเป็น challenge นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวกันครับว่า ไอ ดี นี้จะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นขอดูตัวก่อนครับปุ๊บเข้าไปมีใครบ้างครับมี epic ใหม่ก็จะมีเนมานะครับมอริอันเตสสอง boost นะฮะแล้วก็มีโทนี่อดัมฟรีนะครับโอลิเวอร์คานอ่าแสดงว่าเปิดล่าลูมินิเก้ด้วยใช่ไหมแล้วลูมินิเก้ได้หรือเปล่าครับขอดูนิดนึงลูมินิเก้เหมือนจะไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวอื่นๆมีหรือเปล่าถ้าเป็นตัวที่เปิดได้มานะครับ epic นะฮะก็จะมีมอริอันเตสเนาะสอง boost นะครับเนมานะครับโอลิเวอร์คานสามตัวนะครับถ้าเป็น epic เวอร์ชันใหม่สอง boost นะครับผมก็จะมีสามตัวนี้ที่เปิดได้มาอย่าลืมว่านี่เป็น ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็น challenge ที่ไม่เติมเลยสักกระบาทนะครับตอนนี้มีทองอยู่ใน Android C เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ทองนะครับกว่าจะได้มาทีละบาทแทบขาดใจนะครับกว่าจะได้มาทีละห้าสิบบาทแทบขาดใจเหมือนกันนะครับผมดูประวัติการเติมทองหน่อยครับปึ๊บเป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าครับกดเข้าไปดูได้นะครับประวัติการเติมทองอ่าตอนนี้มีทองฟรี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ทองนะครับแล้วก็สามารถไล่ดูย้อนหลังได้นะครับเนี่ยฟรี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 ไม่มีเป้เลยนะครับฟรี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 ย้อนไปไหนเนี่ยย้อนไปไหนเนี่ยย้อนไปช่วง ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับเดี๋ยวไล่ดูสักนิดนึงนะครับว่าเปิดแพ็คไหนไปบ้างนะครับที่บวกหนึ่งร้อยห้าสิบบวกร้อยนี่ก็คือได้มาจากกิจกรรมทองฟรีนะครับผมนี่ฟรีหกสิบฟรีสามสิบฟรีห้าสิบฟรีห้าสิบ ห้าสิบเดี๋ยวดูว่าเริ่มเปิดแพ็คแรกเป็นตัวไหนนะครับปึ๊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 บไล่มาเรื่อยๆอันนี้เริ่มเปิดแล้วนะเริ่มเปิดแล้วนะหนึ่งร้อยทองนะครับเปิดวันที่สิบสี่เดือนสิบนะครับสิบสี่เดือนสิบเป็นแพ็คไหนเดี๋ยวผมจะบอกนะฮะเปิดก่อนหนึ่งร้อยแล้วเปิดเก้าร้อยต่อนะฮะสิบสี่เดือนสิบคือแพ็ค Spanish League Attackers ที่มีเอโต้โบยันมอริเอนเตสนะครับผมแล้วเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าได้มอริเอนเตสไปจากแพ็คนี้ใช่ปะแต่เอโต้ไม่มีนะครับแสดงว่าได้มอริเอนเตสไปตัวเดียวนะฮะนี่พิสูจน์หลักฐานนะเนี่ย <laughs> เปิดไปเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน แล้วนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เปิดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับได้มอริเอนเตสไปหนึ่งตัวแล้วยังไงต่ออันนี้เปิดอีกหนึ่งร้อยสิบสี่เดือนสิบอ๋อ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย นะครับเปิดไป หนึ่งพันสองร้อย แหละได้มอริเอนเตสไปตัวเดียวแล้วก็ไม่ได้เปิดต่อเพราะว่าทองน่าจะหมดนะตอนนั้นนะครับผมแล้วก็เก็บทองต่อนะครับห้าสิบ ห้าสิบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเดือนสิบเอ็ดแล้วนะครับไปเรื่อยๆเดือนสิบเอ็ดแล้วนะครับหกเดือนสิบเอ็ดนะฮะแปดเดือนสิบเอ็ด สิบเดือนสิบเอ็ดยังไม่เปิดเพิ่มนะครับใช้ความอดทนเก็บทองไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะฮะตรงนี้ลบห้าร้อยทองนะครับห้าร้อยทองนี้เข้าใจว่าซื้อแพ็คโค้ชนะครับผมมาห้าร้อยทองนะครับผมแล้วยังไงต่อ สองร้อยห้าสิบ ทอง เอ๊ะไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ อันนี้น่าจะเป็นปลด match pass เนาะ match pass ตอนนั้นลดราคานะครับมีได้ทองเพิ่มนะครับผมอันนี้น่าจะปลด match pass นะห้าร้อยทองแบบกับสองร้อยห้าสิบทองนะครับปลด match pass ไปแล้วได้นี่แล้วได้ทองฟรีคืนมา หนึ่งพันแปดสิบ ทองนะครับอ่าแล้วนี่อีกสองร้อยยี่สิบทองนะครับแล้วก็บวกไปเรื่อยๆได้กำไรนะครับผมคืนทุนมาปึ๊บปึ๊บแล้วเปิดอีกครั้งหนึ่งอันนี้เปิดหนึ่งร้อยนะครับผมวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดฮะเดี๋ยวเราดูว่าวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดเป็นแพ็คอะไรครับวันที่สิบสองเดือนสิบเอ็ดเป็นแพ็คสามทหารเสือดัสนะครับผมฟานบัตเทนลุดกุลิตและแฟรงค์ไรกาดนะครับเอ๊ะเมื่อกี้ได้มีนักเตะสามทหารเสือปะแอบสงสัยอ๋อไม่ได้ไม่ได้แค่ลองแค่ลองแค่ลองวัดดวงวัดดวงหนึ่งร้อยทองนะแพ็คสามฐานเสือนะครับไม่ได้นะครับนี่นะสิบสองเดือนสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เก็บทองต่อครับผมใช้ความอดทนนะฮะอดกั้นนะครับหรืออาจจะมีทองอยู่แค่นั้นก็เลยเปิดแค่นั้นแล้วมาใช้ทองอีกทีหนึ่งเก้าร้อยทองนะครับยี่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดฮะเปิดเก้าร้อยทองแล้วเปิดต่อหนึ่งร้อยนะครับแพ็คนี้คือแพ็คอะไรครับแน่นอนครับแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น นะครับยี่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับเลียเนลเมสซี่ big time นะครับหลุยส์ซัวเรสและเนมานะครับผมและเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าได้เนมามาหนึ่งตัวใช่ป่ะแสดงว่าเนมาเนี่ยใช้ทองเปิดไปทั้งหมด หนึ่งพัน ทองนะครับเก้าร้อยรอบหนึ่งแล้วก็หนึ่งร้อยรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูว่ามีเปิดต่อหรือเปล่านะอันนี้เก็บทองต่อนะครับแล้วก็ยี่สิบสี่เดือนสิบเอ็ดนะครับเว้นไปสามวันแล้วเปิดต่ออีกหนึ่งร้อยนะครับเหมือนเก็บทองเพิ่มได้อีกหนึ่งร้อยก็เปิดต่อนะครับหรือเปล่าแล้วใช้ต่อยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ดนะครับก็แสดงว่าแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น เนี่ยมันเป็นแพ็คที่ไม่เปิดไม่ได้นะครับคือเปิดเท่าที่มีนะตอนแรกก็คือ หนึ่งพัน ทองนะครับแล้วก็เก็บทองเพิ่มเก็บทองเพิ่มพอครบหนึ่งร้อยปุ๊บก็เปิดต่ออีกหนึ่งร้อยนะครับก็ไม่รู้ว่าได้เนมาไปตอนไหนนะครับอันนี้จะเป็นช่วงแพ็ค Showtime ของเอ่อฮาแลนด์นะครับผมไม่ได้เปิดนะครับก็ข้ามไปแล้วมาเปิดอีกทีนึงนะครับห้าเดือนสิบสองครับผมเก้าร้อยหนึ่งจุ่มนะฮะนั่นแหละครับห้าเดือนสิบสองก็คือแพ็คนี้นะครับผม Epic เยอรมนีของคาวไฮลูมินิเก้นั่นเองนะครับมันมาต่อเนื่องจาก เอ็ม เอส เอ็น นะครับผมก็เป็นแพ็คที่ต้องเปิดอีกเช่นกันนะครับเปิดไปเท่าไหร่ครับเก้าร้อยเก็บทองเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบบวกหนึ่งร้อยเปิดไปแค่รอบเดียวนะแล้วยังไม่ไม่เปิดเพิ่มเลยนะครับจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับก็ถือว่าใจเด็ดจริงๆนะครับผมแพ็ครูมินิเก้เปิดไปเก้าร้อยหนึ่งรอบนะครับได้โอลิเวอร์คานมาหนึ่งตัวเห็นไหมแล้วหยุดเลยนะครับไม่ฝืนถึงแม้จะเป็นลูมินิเก้ก็ตามนะครับแต่คุณเป้ไม่ฝืนนะฮะเปิดไปแค่รอบเดียวนะครับและวันนี้เนี่ยแพ็คของลูมินิเก้นะครับกำลังจะหมดเวลานะครับนี่ฮะข้อเท็จจริงนะครับหน่วยพิสูจน์หลักฐานนะฮะ <laughs> เปิดไปเก้าร้อยหนึ่งจุ่มนะครับก็คือสิบตัวนะครับได้โอลิเวอร์คานมานะครับก็ถือว่าเป็น ไอ ดี ฟรีที่ดวงค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผมได้มอเรนเตสมาแพ็คเอโต้นะครับได้เนมามาแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น นะครับได้โอลิเวอร์คานมาแพ็คลูมินิเก้นะฮะก็ได้ Epic สอง boost มาสามตัวด้วยกันนะครับเบ็ดเสร็จนะครับผมมีคำถามถามคุณเป้ไปประมาณ หกเจ็ด ข้อนะครับเกี่ยวกับแนวทางการเล่นแพ็คนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปลองดูคำตอบกันครับข้อแรกผมถามว่าปกติเนี่ยเล่นใน Android หรือ iOS นะครับคำตอบก็คือส่วนใหญ่อะครับถ้าเกิดใครที่เล่นหลาย ไอ ดี เนี่ยก็จะเล่นใน Android กันแล้วก็ใช้โคลนเอานะครับมันก็จะไม่เสียล็อกอินนะครับปกติเล่น Android ครับโคลนแอปเอานะครับก็ตามนั้นนะครับและก็แน่นอนครับไม่ถามไม่ได้นะครับเวลาถามใครก็ต้องถามว่าเชียร์ทีมอะไรครับเป็นแฟนทีมอะไรครับผมปรับเข้าไปโอ้ยเป็นเด็กผีอีกหนึ่งคนนะครับแฟนแมนยูครับผม <laughs> เมื่อกี้เราเราเข้าไปดูประวัติกันแล้วนะครับว่าเริ่มเปิดตั้งแต่ตอนไหนนะฮะแต่ก็อยากรู้นะครับว่าเริ่มปั้นตั้งแต่ตอนไหนนะ ไอ ดี นี้เนี่ยใช้เวลานานหรือเปล่านะครับผม ไอ ดี นี้เริ่มปั้นตั้งแต่เปลี่ยนภาคเป็น สองพันยี่สิบห้า นะครับ สองพันยี่สิบห้า แพ็คแรกเนี่ยมันจะเป็นโรนัลดินโญ่นะครับแต่แพ็คนั้นไม่ได้เปิดนะฮะมาเริ่มเปิดนี่ตอนเอโต้เนาะก็อย่างที่เราดูเมื่อกี้นะครับเริ่มเปิดจริงจังเอโต้นะครับแล้วก็มาเปิด เอ็ม เอส เอ็น แล้วก็มาเปิดแพ็คลูมินิเก้นะครับคำถามที่สี่ครับผมถามว่าเส้นทางไก่ของนักเตะคนไหนฮะ ไอ ดี นี้เนี่ยตัวไหนมันเป็นตัวแบกอะพูดง่ายๆเวลาจะเล่น ไอ ดี ไก่อะครับมันต้องมีการรีหานักเตะเป็นตัวแบกนะครับเช่น ไอ ดี ไก่เนมา ไอ ดี ไก่เมสซี่ ไอ ดี ไก่ลูมินิเก้อะไรพวกนี้นะครับผมลองทายซิว่านักเตะของคุณเป้เนี่ยในทีมเนี่ยตัวไหนเป็นตัวแบกครับผมโทนี่อดัมก็ไม่ใช่ละเฟชเชอร์เหรอ ไอ ดี ไก่เฟชเชอร์เป็นเด็กผีอาจจะเป็นเฟชเชอร์หรือเปล่าแล้วตัวสำรองมีใครหรือเปล่าครับเนี่ยไม่มีนะมี epic ก็เฟชเชอร์กับเบิร์กแคมป์เนาะที่เป็นตัวไม่ฟรีนะคำตอบก็คือเส้นทางไก่เบิร์กแคมป์ครับโอ้เป็นเบิร์กแคมป์นะฮะไม่ใช่เฟชเชอร์นะครับแรกเริ่มเดิมทีเป็น ไอ ดี ทิ้งร้างมาหลายเดือนรีเก็บไว้ไม่ได้เอามาปั้นนะครับแต่เปลี่ยนภาคเลยลองดองทองมาสุ่มแพ็คอ๋อมีหน้าแหละเพราะว่าเบิร์กแคมป์เนี่ยร่างหนึ่ง boost เนี่ยก็มานานแล้วนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ภาค สองพันยี่สิบห้า นะก็คือ ไอ ดี ทิ้งร้างไว้นานแล้วนะครับผมเก็บทองไว้แบบ login เก็บไว้ใช่ป่ะแล้วก็มาปั้นต่อตอนเปลี่ยนภาคแล้วก็มาเริ่มสุ่มแพ็คนะครับแล้วก็ดวงดีได้สามตัวมานะครับผมก็แน่นอนครับเพราะว่าเฟชเชอร์เนี่ยได้มาฟรีนะครับผมจากกิจกรรม Festive Season Campaign เนี่ยฮะที่เปิด Epic ฟรีตรงนี้นะฮะใช่ไหมนั่นไงครับ <laughs> ได้เฟชเชอร์มาจากตรงนี้นั่นเองนะครับคำถามต่อมาครับเก็บอีเวนต์ทองฟรีครบตลอดเลยไหมครับเพราะว่าเท่าที่เห็นเนี่ยคือต้องใช้ทองพอสมควรที่เราเข้าไปดูประวัติเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ทองมันยังเหลืออยู่อีก หนึ่งพันสี่ร้อย ทองนะครับเก็บทุกอีเวนต์ที่ได้ทองเลยครับอันไหนไม่ได้ทองก็ทิ้งไปเพราะเล่นหลาย ไอ ดี นะฮะก็เก็บเฉพาะอีเวนต์ได้ทองเนาะโอเคแนวทางสายฟรีก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับใครที่อยากจะเก็บทองฟรีก็ต้องขยันนะนะเก็บทุกอีเวนต์นะฮะคำถามที่หกผมถามไปว่าเปิดใช้ทองไปแพ็คไหนบ้างสมหวังหรือเกลือแค่ไหนนะครับจริงๆเมื่อกี้เราก็เข้าไปสุ่มมาแล้วเข้าไปส่องมาแล้วย้อนหลังนะครับเปิดใช้ทองแพ็คเอโต้แต่ได้มอเรนเตสไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทองเห็นไหมตรงฮะตรงกับข้อมูลที่เราเข้าไปส่องมาเมื่อกี้นี้นะครับแพ็คเมสซี่ได้เนมามาเก้าร้อยทองนะครับแรกเลยนะครับแล้วแพ็คซูบาสะเก้าร้อยทองได้มัตเทอุสเฮ้ยมัตเทอุสหรือโอลิเวอร์คานน่าจะพิมพ์ผิดนะเนี่ย <laughs> โอลิเวอร์คานนี่หลักฐานอยู่ตรงนี้เก้าร้อยทองได้โอลิเวอร์คานไปนะครับผมก็ถือว่าดวงดีนะเปิดได้ตัวทุกแพ็คเลยปะเนี่ยเปิดมาสามแพ็คได้ทุกแพ็คเลยนะเนี่ยคำถามข้อต่อมาครับแล้ว ไอ ดี นี้เนี่ยจะเล่นอีกนานหรือเปล่าฮะจะปั้นต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเริ่มหมดไฟคือสุ่มแพ็คแล้วได้เกลืออ๋อ คือกำลังใจที่ดีในการเล่นสายฟรีครับเก็บทองมาตั้งนานนมนานเนี่ยนะอย่างน้อยๆครับมันควรจะต้องเปิดได้ epic ตามที่ต้องการบ้างนะครับแต่อย่าง ไอ ดี นี้เนี่ยสังเกตเห็นว่าที่เราเข้าไปย้อนหลังดูนะครับผมคุณเป้เปิดได้ทุกแพ็คเลยนะใช่ป่ะตั้งแต่มอริเอนเตสเลยถึงแม้จะไม่ได้เอโต้ก็ตามแล้วมาได้เนมาด้วยถึงแม้จะไม่ได้เมสซี่แล้วมาได้โอลิเวอร์คานด้วยนะครับถึงแม้จะไม่ได้ลูมินิเก้อาจจะไม่ใช่ตัวท็อปในแพ็คนะครับผมแต่พอเปิดแล้วมันได้อะครับกำลังใจในการปั้นต่อครับมันก็มีมีไฟในการปั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับก็อย่างที่คุณเป้บอกถ้าเกิดว่าเล่นไปเรื่อยๆการหมดไฟก็คือว่าสุ่มแพ็คแล้วได้เกลือนั่นแหละส่วนใหญ่เส้นทางไก่หรือเส้นทางสายฟรีของแต่ละคนที่หยุดลงไปก็คือเปิดแล้วเกลือนะครับความอดทนของคนเรามันมีจำกัดนะ <laughs> คำถามสุดท้ายนะครับนอกจากเส้นทางสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมีโปรเจกต์อื่นอีกหรือเปล่าฮะที่อยากจะปั้นโปรเจกต์ต่อไปที่กำลังปั้นอยู่ก็คือไก่เมสซี่ปั่นโค้งและไก่ลุงลุมนะครับอ๋อก็แสดงว่ามี ไอ ดี สายฟรี ไอ ดี ไก่เมสซี่นะครับที่อยู่ในแพ็ค เอ็ม เอส เอ็น ที่เป็น Big Time นะครับผมแล้วก็ลูมินิเก้ลูมินิเก้แพ็คปัจจุบันนี้นะครับผมเปิดในเมื่อเปิดไม่ได้เมสซี่ได้มามาแทนก็ไปแยก ไอ ดี ปั้นต่อก็ถือว่าได้เล่นเมสซี่นะฮะไม่ได้ผิดอะไรนะครับเปิดไม่ได้ลูมินิเก้ได้โอลิเวอร์คานมานะครับก็ไปแยกปั้น ไอ ดี ไก่ลุงลุมต่อเป็นเส้นทางคู่ขนานเป็นจักรวาลคู่ขนานกันไปนะครับผมเป็นไทม์ไลน์แตกกิ่งกันไปนะครับมันก็มันก็เป็นแนวการเล่นที่อาจจะต้องใช้ความขยันหน่อยนะครับความขยันในการเก็บทองความขยันในการเล่นและอดทนนะครับแล้วก็ต้องอดทนต่อเมื่อเราไปเปิดเกลือนะครับและถ้าเกิดว่าแพ็คไหนยิ่งเป็นตัวแพ็คเอ่อ top top ของแพ็คนะครับอย่าง เอ็ม เอส เอ็น ลูมินิเก้อะไรเงี้ยถ้าเราเปิดไม่ได้บางคนก็เลือกที่จะไปปั้น ไอ ดี ใหม่เป็นรี ไอ ดี ใหม่เป็นรี ไอ ดี ไก่เมสซี่ลูมินิเก้อย่างที่คุณเป้ทำนะครับผมนั่นคือเราก็สามารถที่จะเล่นตัว top top ของเกมได้ทุกตัวแล้วนะครับแม้มันอาจจะไม่ได้อยู่มาอยู่ใน ไอ ดี เดียวกันนะครับก็เป็นแนวทางการเล่นที่ผมใช้คำว่าท้าทายท้าทายและอดทนมากกว่านะครับมันก็ต้องแลกกันใครมีงบนะฮะก็ใช้งบใช้เงินซื้อเวลานะครับซื้อความสำเร็จมาใครไม่มีงบหรืออาจจะมีงบอยู่แล้วแต่อยากท้าทายตัวเองนะครับก็เล่นสายฟรีแต่ก็ต้องแลกมาซึ่งเวลาและความอดทนนั่นเองนะครับและก็ที่สำคัญดวงด้วยนะครับ <laughs> อ่ะนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเส้นทางสายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของคุณเป้นะครับผมนี่คันไม้คันมือมากเลย <laughs> อยากจะกดลูมินิเก้ต่อจังเลย แล้ววันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยเนี่ยพันสี่ร้อยทองเนี่ยได้สักจุ่มเนี่ยถ้าเป็นของตัวเองผมว่าไม่เหลือไม่เหลือในการเปิดต่อนะสักจุ่มหนึ่งนะครับอีกทีดีไหม <laughs> สุดท้ายผมเข้าไปส่องดูในโหมดต่างๆนะครับว่ามีเล่นอะไรบ้างหรือเปล่านะครับแน่นอนครับ ranking ไม่ได้ปั่นฮะ ranking ไม่ได้เล่นนะครับเพราะเสียเวลาไม่ได้ทองนะครับผมเน้นอีเวนท์ที่ได้ทอง My League ไม่ได้เล่นเล่นแค่อีเวนท์ที่ได้ทองเน้นแค่อีเวนท์ที่ได้ทองเพราะเล่นไม่ไหวครับถ้าจะไปปั้นดิวิชั่นหนึ่งทุก ไอ ดี มันก็ไม่ไหวนะครับก็เหมือนผมเหมือนกันนะฮะก็จะเน้นอีเวนท์ที่ได้ทองก่อนนะครับถ้ามีเวลาก็เล่นอีเวนต์อื่นต่อแค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมที่ บี ซี แอล ก็ลงแข่งนะครับแล้วก็ลุ้นแชมป์อยู่แล้วด้วยนะครับตอนนี้ก็มาเล่นเป็นเส้นทาง ไอ ดี ไก่ ด้วยคู่ขนานกันไปนะครับผมเล่นแบบนี้นะครับผมบอกเลยหาอะไรทำแบบนี้เล่นไปเรื่อยๆครับเบื่อยากนะครับโอเคครับใครมีไอเดียใครมีโปรเจกต์อะไรเสนอหรือกำลังทำอยู่นะฮะก็ลองทักแชทมาคุยกันได้ถ้าอยากจะแชร์ประสบการณ์แบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับนะครับไปแล้วครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่อง bomzaghi review รวมถึง bomzaghi4 ฟินสกี้ channel ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับและขอบคุณคุณเป้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ Merry Christmas ครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
I've changed for the better this time. I thought I